ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้มาพบกับผมในช่อง Ni-new อีกแล้ว วันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Identity V นั่นเอง โอเค ที่ผมไม่ได้ลงคลิปนานขนาดนี้ก็เพราะว่าขี้เกียจตัดต่อ เพราะว่าคลิปที่ผมตัดต่ออยู่ตอนนี้มันมีความยาวที่ประมาณ 40 นาที แล้วผมก็ขี้เกียจตัดต่อ ผมก็เลยเอาคลิปนี้มาลงก่อน แต่คลิปนี้ก็ขี้เกียจตัดต่อเหมือนกัน ก็จะต่อนิดเดียวก็ได้ก็จะต่อก็ต่ออะไรล่ะ ก็จะตัดต่อนิดเดียวเองนะทุกคน เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนี่ยเราก็จะไปเริ่มเกมกันเลยดีกว่า โอเค เจอห้องไปที่เรียบร้อยแล้ว แล้วเราก็จะเล่นเป็นเมนของเราเนี่ยคือนักปรุงน้ำหอม นี่เดี๋ยวแป๊บนึงปึ๊บปึ๊บโอเคมาแล้ว แล้วเราจะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนาะเราก็จะกดเข้าไปในเกมกันเลย โหลดเข้า map เรียบร้อยกับ map สวนสนุกธารแสงจันทร์ map ที่ทุกคนต้องคุ้นเคย เพราะว่าเป็น map ใหญ่ map ที่สุ่มเจอง่ายที่สุด และปิงมันก็กินอุ มาเอาฉันเลยหรือจ๊ะ ฉีดไปเลยไม่โดนโอ้โห ไม่กลับหรอกกลับก็งูละ โอ้โหทุกคนน้ำหอมน้ำหอมหมดแล้วโอ้โห ทุกคนเมื่อกี้เหมือนกันใช่ไหม เฮ้ยเชียร์ลีดเดอร์ทำงี้ไม่ได้ปะ มันต้องจังหวะติดนี่ไงมึง โดนไปหนึ่งบ้าเป็นไงล่ะ ปึ๊บเพื่อแหกเลยทีเดียว โอ้โห ทุกคน ไม่ใช่แค่มันจะไม่ต้องจังหวะเดินนะคือมันมาเร่งเฟสกูด้วยเนี่ย เร่งเฟสไปเลยเพื่อน ดีอย่างนั้นแหละดีที่สุดโอ้ค่ะค่ะค่ะ จึ๊บ ป้าบ โอเคทุกคนตาที่แล้วเนี่ยเราก็แพ้ราบคาบเลยเนาะเราก็จะมาต่อกันอีกตากับนคร ที่ไม่เคยหลับไหลเนาะ ก็เดินก็จะไปปั่นกันก่อนเลย อันนี้ฮันเป็นตัวอะไรอะ เดี๋ยวเราดูแป๊บนึง อุ้ย ตานี้เป็นแมวก็ต้องเป็นแอนอยู่แล้วปะ วิทุกคนหัวใจเต้นตึกตึก ตึกตึกเลย วิมันไล่เพื่อนอยู่ทุกคนแต่ไม่รู้ว่าไล่ใคร ไล่ใครวะ มันเต้นตึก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  มองไปก็ไม่เห็นใครเลยเนี่ยปั่นมาถึงครึ่งทางแล้วนี่ เอ รู้สึกว่า มันน่าจะไล่อันนักโทษนะทุกคนลูก้า น่าจะใช่แหละเพราะว่าไม่เห็น สอยความแบบว่าแบบความคืบหน้าเครื่องได้เท่าไหร่แล้ว เพราะว่ามีแต่นาอีฟกับ ชื่ออะไรวะ ไม่รู้ กับนักเต้นหญิงอ่ะบอกบทบาทแล้วกัน ปั่นจะเสร็จแล้วนี่อุ๊ มีบลิงมาไล่ลูก้าจริงด้วย เดี๋ยวเราจะไปปั่นต่อที่เพื่อนปั่นค้างไว้นะทุกคนกดท่าหน่อยแบบนี้ หัวใจเต้นอยู่ตรงนี้มันก็น่าจะได้ยินเสียงนี้เมื่อกี้เห็นอยู่เงาสีเหลืองๆ ปั่นแบบขมักเขม้นขมักเขม้นขมัก เป็นตัวปั่นเอ้ยเป็นตัวจูกที่ได้ปั่น ส่วนตัวจูกเอ้ยส่วนตัวปั่นนั้นได้จูกนั่นโทษตุบไปแล้ว เราก็จะปั่นต่อ ดูซิว่าจะมีคนมาช่วยไหม มีอยู่ นักโทษอะไรล่ะนาอีฟมาช่วย แล้วก็เรื่องเฟส ไปหนึ่งสุดยอดเพื่อนเรื่องเฟสอีก skill check ปื้บไปเลย ปื้บเป็นไงล่ะโคตรจึ้งโคตรตึง แล้วลากมาทำไมตรงนี้ โอ้นึกว่าจะโดนแมวซะแล้ว โอ้ ขนาดทันยังไม่สนใจเลย แล้วอย่างนี้จะมีคนสนใจเราไหมเนี่ยโอเคทุกคนอันนี้เหมือนเราจะเป็น สายจุกดีกว่าเนาะสายปั่นดีกว่าเนาะ ตึบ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  วิ่งมานั่นน่ะเพื่อนอยู่ตรงนั้นจะไปปั่นเครื่องตรงนั้นเดี๋ยว เราไปตามเพื่อนดีกว่า เพราะมันจะได้ปั่นไปขึ้นแบบ 300% ไปเลย นั่นไงนี่ไง มาช่วยละเพื่อน ปั่นได้นิดเดียวเอง ได้โอ้อ้าวเครื่องแตกเอ้า ว่าอยู่ทำไมมันปั่นช้าจัง เพื่อนเปิดเป็นเนี้ยเปิด 48% เลยเหรอ 0% ดีกว่าเหลือเครื่องเดียวเนี่ย ตั้งใจตลาดตัวเลขมาแล้วตัวเลขมาโอ้โหคนปั่นไวมาก ข้างล่างดิ หลอดเรืองอะ ไวเกิน ก็จะเสร็จแล้วทุกคนแป๊บเดียวเอง ปึ๊บโอเค เพื่อนไปแล้ว น่าจะไปรอเปิดประตูมั้ง มาแล้วจ้านักบวชนักเต้นหญิงอะไรตอนนั้นบอกว่านักเต้นหญิงก็นักบวชหญิงขอโทษ อ่ะ เดี๋ยวนะ บ้าอะไรครับเนี่ย ไปเลยเพื่อนเปิดประตูเดี๋ยวเราเปิดประตู เดี๋ยวเราไปเล่นรอ รำสิสวยไปอีกที เออ รถไฟใกล้เคียง เราอยากให้รถไฟชนว่ะ โอ้อ้าว ก็ขอกราบ โอเคทุกคนงั้นชอบคลิปนี้กันไหมเอ่ยถ้าชอบเนี่ยกดไลค์ใช่กดแชร์ ติดตามให้ด้วยนะ งั้นคลิปนี้ก็ต้องตัวลาไปก่อนเกิดบาย